เอ๋ ชิเนหันหา นะ เป็นผู้ต้องหา ตามหมายจับ นะ ของศาลแขวงสระบุรีนะลงวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ในข้อหา หลบหนีระหว่างที่ที่ถูกคุมขังตามอำนาจของเจ้าพนักงานสอบสวน เองยืนยันนะชื่อนาย เองชื่ออะไร เอ๋นามสกุลอะไร เป็นเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับนะโอเค ตามนี้นะ
เคยถูกจับคดีนี้ไหม
หลบหนีเนี่ยเคยดู
หลบหนีเคยถูกจับไหมไม่เคยจับนะโอเคจับคดีครั้งแรกนะคดีหลบหนีนะ
โอเค